นะครับมาต่อกันคลิปที่2นะครับก่อนนำไปปฏิบัติงานนะครับ ก็มีการนะครับ อัดจาระบีนะครับ เพื่อให้รถมีสภาพนะครับอยู่ในความพร้อมนะครับที่จะใช้งานได้ตามปกติ นะครับ ทางคุณพ่อนะครับก็อัดจาระบีนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ขายเราก็ให้กำลังใจนะครับ และก็มีนะครับเถ้าแก่น้อยนะครับก็ รอนะครับที่จะขับรถคันนี้นะครับ เดินทางเข้าไปใน หน้างานนะครับ คุณพ่ออัจฉริบีนะครับเถ้าแก่น้อยก็นะครับ คอย นั่งควบคุมนะครับอย่างสบายใจ รถขุดคูโบต้า U55 นะครับคันนี้นะครับเป็นระบบ k i s นะครับ สามารถนะครับ ตรวจจับพิกัดนะครับ การทำงาน นะครับว่ารถมีการใช้งาน ประเภทไหนนะครับ แล้วก็ใช้ไปกี่ชั่วโมง นะครับ เป็นระบบ AI นะครับ Auto Idle นะครับก็คือปรับรอบอัตโนมัตินะครับ ซื้อมาจากคูโบต้ามิตรแท้กระบี่นะครับ ท่านสามารถนะครับติดต่อยังเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หากมีความ สนใจนะครับ หรือต้องการปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ คอยบริการท่านอยู่นะครับ รถคันนี้นะครับเราได้ติดตั้งนะครับแผ่น รองพื้นนะครับกันฝุ่นนะครับ ที่ติดตั้งเสริมมาให้นะครับเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าทุกคันนะครับที่ออกรถจากคูโบต้ามิตรแท้กระบี่นะครับ เราติดตั้งให้ฟรีครับ นะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นเข้าในระบบ ห้องแอร์นะครับของท่าน นะครับเราติดตั้งให้ฟรีนะครับ ติดตั้งให้ตลอดนะครับ นะครับเมื่ออัดจารบีแล้วก็นะครับ warm เครื่องนะครับ warm นะครับ บูมนะครับ warm arm นะครับ warm bucket นะครับ เพื่อให้เกิดการนะครับ อุ่นตัวนะครับ ใบมีดหน้านะครับ เพื่อพร้อมที่จะเดินทางเข้า พื้นที่ทำงาน เริ่มเดินทางแล้วครับ เข้าหน้างานนะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นภูเขาล้อม